และนี่ก็คือ Laptop Docking Station นะครับ รองรับ เอช ดี เอ็ม อาร์ สี่ เค นะครับ เปิดมาก็จะเป็นฐานวางตัว Docking นะครับ วัสดุก็ทำมาเบาแล้วก็แข็งแรงมากครับ แถมมาก็จะเป็นสาย Type C USB นะครับ Lightning ต่อมาก็จะเป็นเครื่อง Docking Station นะครับ รองรับพอร์ต LAN USB สามจุดหนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็สาย Display Port แล้วก็ พี ดี In นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นที่ใส่เมมใส่หูฟัง แล้วก็ USB สามจุดหนึ่ง สามจุดศูนย์ แล้วก็สาย พี ดี ยี่สิบสี่ วัตต์นะครับ สวมลงไปในฐานนะครับ สวยงามนะครับ ต่อไปก็จะมา test ระบบสาย LAN นะครับ สามารถเสียบผ่านตัวนี้ได้เลย ความแรงขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตที่เราใช้นะครับ ดีสุดๆเลยครับ และก็ยังสามารถใช้เป็นพอร์ตในการเสียบสายชาร์จต่างๆได้ด้วยนะครับ